สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลีดวงอาทิตย์
ดิฉันนางสาวจุลภัย
วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการสื่อการเรียนการสอนนะคะ เรื่อง
ความรู้เกี่ยวกับการเช่าซื้อและการฝากขาย การบันทึกรายการเงินสดรายวันทั่วไป และก็การผ่านบัญชีเปลี่ยนรายการแยกประเภทค่ะ
พวกเราลองไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ บทที่1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเช่าซื้อ ซื้อขายผ่อนชำระ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และการบันทึกรายการการซื้อขายผ่อนชำระนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มการเรียนการสอนในคลิปนี้นะคะ เชิญรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยนะคะ
การเรียนการสอนเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเช่าซื้อ การซื้อขายผ่อนชำระ กฎหมายที่เกี่ยวข้องและการบันทึกรายการซื้อขายผ่อนชำระ และการเช่าซื้อไปยังบัญชีแยกประเภทค่ะ เนื้อหาของคนการเรียนการสื่อการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมี การเช่าซื้อและการซื้อขายผ่อนชำระค่ะ การเช่าซื้อนะคะ เป็นการที่เจ้าของนำสินทรัพย์ของตนอ่อนให้เช่าและให้คำมั่นสัญญาว่าจะขายสินทรัพย์หรือให้สินทรัพย์นั้นตกเป็นของสิทธิของผู้เช่าค่ะ ส่วนการขายสินผ่อนชำระนะคะ ก็จะเป็นการขายที่ตกลงส่งมอบสินทรัพย์ให้กับผู้ซื้อค่ะ ความแตกต่างระหว่างการเช่าซื้อและการซื้อขายผ่อนชำระนะคะ การเช่าซื้อนะคะ ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการเช่าซื้อเป็นเกณฑ์ปฏิบัติและกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ยังตกเป็นของผู้เช่าค่ะ ส่วนการซื้อขายนะคะ ก็ จะเป็นการซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนการซื้อขายผ่อนชำระนะคะ จะใช้ประมวลเดียวกันกับการเช่าซื้อ แต่กรรมสิทธิ์จะให้ผู้ซื้อทันทีค่ะ นโยบายเกี่ยวกับการรับรู้รายได้นะคะ การรับรู้รายได้ในการขายสินค้านะคะ จะมีอยู่2วิธีค่ะ คือวิธีรับรู้รายได้ทั้งจำนวน ก็คือ วิธีที่เมื่อมีการขายสินค้าและส่งมอบสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ถือว่ามีรายได้ทั้งจำนวนค่ะ เช่น หนี้ศูนย์ค่ะ วิธีที่2นะคะ คือวิธีรับรู้รายได้ตามอัตราส่วนของเงินที่ถึงกำหนดผ่อนชำระ กำหนดชำระนะคะ รายได้ที่เกิดขึ้นตามอัตราส่วนของเงินที่ ถึงกำหนดชำระนะคะ ก็จะมีเงินวันเริ่มแรกค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการรับรู้รายได้ดอกเบี้ยนะคะ ก็จะมี2วิธีก็คือวิธีค่ารายปีก็คือจะคิดเงิน ยอดเงินตกค้างชำระระหว่างงวดค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นวิธีรวมตัวเลขก็จะเป็นจะคิดโดยเอาตัวยอดเงินต้นในอัตราที่ตกลงกันไว้ค่ะ ต่อไปเป็นการคำนวณจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้นะคะ การคำนวณจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้นะคะ ปีที่ขายสินค้าผ่อนชำระนะคะ ก็จะเอาขายสินค้าผ่อนชำระนะคะ หักกับลูกหนี้ขายผ่อนชำระคงเหลือปลายปี ก็จะได้เป็นจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นปีที่ถัดจากปีที่ขายผ่อนชำระนะคะ ก็จะเอาลูกหนี้ขายผ่อนชำระหักกับลูกหนี้ขายผ่อนชำระ ปีก่อนคงเหลือปลายปีปัจจุบันก็จะได้เป็นจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการคำนวณกำไรขั้นต้นขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้ค่ะ กรณีที่1นะคะ กรณีบันทึกสินค้าแบบสิ้นงวดค่ะ ปีที่1นะคะ ขายสินค้า ผ่อนชำระนะคะ หักกับต้นทุนขายผ่อนชำระนะคะ ก็จะได้เป็นสินค้าคงเหลือต้นงวดค่ะ บวกกับซื้อสินค้าสุทธินะคะ จะได้เป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขาย แล้วก็เอาไปหักกับสินค้าคงเหลือปลายงวด จะได้เป็นกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระ หลังจากนั้นหักกับกำไร ขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ไม่ถือเป็นรายได้นะคะ โดยหาได้จาก ลูกหนี้คงเหลือปลายงวดนะคะ คูณอัตรากำไรขั้นต้นค่ะ อัตรากำไรขั้นต้นนะคะ มาจากกำไรขั้นต้นก็คือเอาขายลบต้นทุนขายจะได้เป็นกำไรขั้นต้นนะคะ แล้วก็คูณด้วย100หารด้วยขายผ่อนชำระ แล้วยอดที่ได้จากการหักกันแล้วจะได้เป็นยอดของกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้ในปีปัจจุบัน ต่อไปนะคะ เป็นปีที่2ขายผ่อนชำระ เอาไปหักกับต้นทุนขายผ่อนชำระจะได้เป็นสินค้าคงเหลือต้นงวด หลังจากนั้นเอามาบวกกับสินค้าซื้อสินค้าสุทธิ จะได้เป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขาย แล้วเอาไปหักกับสินค้าคงเหลือปลายงวด จะได้เป็นกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระ แล้วเอาไปหักกับกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ไม่ถือเป็นรายได้ ก็จะได้เป็นกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้ในปีปัจจุบัน หลังจากนั้นให้เอาไปบวกกับกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระปีก่อนที่ได้รับเงิน คือเอาจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้ปีก่อนคูณกับอัตรากำไรขั้นต้นปีก่อน จะได้เป็นกำไรขั้นต้น จากการขายผ่อนชำระ ที่ถือเป็นรายได้รวม ค่ะ ต่อไปเป็นการบันทึกรายการเกี่ยวกับการเช่าซื้อและซื้อขายผ่อนชำระในสมุดรายวันทั่วไปค่ะ วิธีการบันทึกรายการก็จะมีอยู่2วิธีค่ะ วิธีที่1นะคะ จะเป็นวิธีแบบสิ้นงวดค่ะ กรณีที่ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ บันทึกรายการขายสินค้าผ่อนชำระนะคะ โดยมีทั้งกรณีที่ไม่มีเงินวางเริ่มแรกหรือเงินดาวน์ค่ะ เดบิต ลูกหนี้ขายผ่อนชำระ เครดิตขายสินค้าผ่อนชำระค่ะ แต่กรณีที่ไม่มีเงินวางเริ่มแรกนะคะ เดบิตเงินสดหรือเงินวางเริ่มแรกนะคะ แล้วก็เดบิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระนะคะ ลูกหนี้ขายผ่อนชำระ ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เป็นบันทึกการรับชำระหนี้จากลูกหนี้รับชำระค่างวดค่ะ โดยเดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เป็นบันทึกการจ่ายค่าใช้จ่ายในการขายผ่อนชำระค่ะ โดยเดบิตค่าใช้จ่ายในการขายผ่อนชำระเครดิตเงินสดค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ เป็นบันทึกรายการปิดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนขายนะคะ โดยเดบิตสินค้าคงเหลือปลายงวด เดบิตต้นทุนขายผ่อนชำระ เครดิตสินค้าคงเหลือต้นงวด เครดิตซื้อสินค้าค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ เป็นบันทึกกำไรขาด ขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ เดบิต กำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงิน เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระรอตัดบัญชีนะคะ ขั้นตอนที่6นะคะ เป็นบันทึกกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้ค่ะ โดยเดบิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระรอตัดบัญชี เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการคำนวณกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้นะคะ เอาจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้นะคะ เอาไปคูณกับอัตรากำไรขั้นต้นค่ะ ตอนที่7ค่ะ บันทึกรายการปิดบัญชีจากการขายผ่อนชำระนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ เดบิตขายสินค้าผ่อนชำระ เครดิตต้นทุนขายผ่อนชำระ เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ มาจากผลต่างในขั้นตอนที่5กับขั้นตอนที่6ค่ะ แล้วก็เครดิตกำไรขาดทุนนะคะ มาจากผลต่างระหว่างเดบิตและเครดิต
ตัวอย่างนะคะ ต่อไปนี้เป็นรายการค้าของชะอมพาณิชย์นะคะ ระหว่างปี 25x1 เดือนมกราคมที่ 1 สินค้าคงเหลือยกมา 10,000 บาท วันที่ 10 กรกฎาคมซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ 7,000 บาท เดือนตุลาคมที่ 31 นะคะ ขายสินค้าผ่อนชำระ ราคา 12,000 บาท ลูกค้าวางเงินนะคะ หรือว่าเงินดาวน์เอง 10% ของราคาสินค้า ที่เหลือกำหนดให้ผู้ซื้อผ่อนชำระ 6 งวดค่ะ เริ่มงวดแรกวันที่ 10 พฤศจิกายน เดือนธันวานะคะ 31 สินค้าคงเหลือจำนวน 8,000 บาทค่ะ คำนวณอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ เราจะมีการแสดงวิธีทำให้ดูอีกทีนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ เราก็จะมาคำนวณตรงนี้ ที่เขากำหนดให้มาก็จะเป็นแบบสิ้นงวดนะคะ สูตรของมันก็คืออัตราการหา อัตรากำไรขั้นต้นก่อนนะคะ สูตรของมันก็คืออัตรากำไร เท่ากับกำไรขั้นต้นมาคูณด้วย100แล้วก็หารด้วยขายผ่อนชำระค่ะ เราก็จะมีการกำหนดดังนี้นะคะ สูตรของอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นขายผ่อนชำระ ลบ คูณ ลบด้วยต้นทุนขาย แต่ทีนี้เขาไม่กำหนดต้นทุนขายมาให้เราค่ะ เขามีแต่ขายผ่อนชำระมาให้ วิธีการหาต้นทุนขายนะคะ ก็จะเป็นสินค้าคงเหลือต้นงวด มาบวกกับซื้อสินค้าค่ะ แล้วก็มาลบกับอีก สินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ เขาก็จะกำหนดมาให้นะสินค้าคงเหลือต้นงวดได้มาจากสินค้าคงเหลือยกมา 10,000 บาท มาบวกกับซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่ออีก 7,000 บาทค่ะ จากนั้นก็นำมาลบกับอีกสินค้าคงเหลือจำนวน 8,000 บาทที่โจทย์ให้มานะคะ เราก็จะได้ตัวนี้ทั้งหมด 9,000 นะคะ จากนั้นเราก็นำมาคำนวณค่ะ เราก็จะเอาเป็น 10,000 มาบวกกับอีก 7,000 นะคะ แล้วก็มาลบกับอีก 8,000 ก็จะได้ทั้งหมด 9,000 นะคะ พอจากนั้นเราได้ 9,000 เสร็จแล้วเราก็นำมาลบกับอีก 12,000 ค่ะ เราก็จะได้เป็น 3,000 พอได้ 3,000 คูณกับอีก 100 3,000 ตัวนี้เราก็นำมาคูณกับอีก 100 นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 300,000 ค่ะ พอเราได้ 300,000 มาแล้วนะคะ เราก็นำมาหารกับอีก 12,000 ค่ะ แล้วก็จะได้ทั้งหมด 25%
การบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ในสมุดรายวันทั่วไปนี้ก็จะบันทึกคล้ายๆกับบัญชีเบื้องต้นเลยค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนรายการ วันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ ซื้อสินค้าเดบิต ซื้อสินค้า 7,000 บาท เจ้าหนี้การค้า 7,000 บาทค่ะ เพราะว่าซื้อเป็นเงินเชื่อ เดือนตุลาวันที่ 31 บันทึกเป็นเดบิตเงินสด 1,200 บาท อันนี้จะได้มาจาก ขายสินค้าผ่อนชำระคูณกับ 10% อันนี้ได้มาจาก เงินดาวค่ะ ก็จะได้เดบิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระ 1,800 บาท อันนี้จะได้มาจาก นำ 12,000 มาลบกับ 1,200 ค่ะ ขายสินค้าผ่อนชำระจะบันทึกในด้านเครดิตจำนวน 12,000 บาทค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันที่ 30 เริ่มวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ บันทึกรายการเดบิตเงินสด 1,800 บาท ลูกหนี้ขายผ่อนชำระ 1,800 บาท 1,800 บาท อันนี้จะได้มาจากจำนวน ลูกหนี้ขายผ่อนชำระ มาหารกับจำนวนงวดค่ะ พอได้จำนวน นั้นเสร็จแล้วก็นำมาบันทึกลงในสมุดรายการทั่วไปเลยค่ะ วันที่ 31 ธันวานะคะ บันทึกการรับชำระลูกหนี้อีก ครั้งหนึ่งเป็นเงินสด 1,800 บาท ลูกหนี้ขายผ่อนชำระ 1,800 บาทค่ะ และบันทึกรายการปิดบัญชีนะคะ ก็จะมีเป็นสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะจำนวน 8,000 บาท ต้นทุนขายผ่อนชำระ 9,000 บาท 9,000 บาท อันนี้จะได้มาจาก สินค้าคงเหลือต้นงวด 10,000 บาท มาบวกกับซื้อสินค้า 7,000 บาท และลบกับ สินค้าคงเหลือปลายงวด 8,000 บาทนะคะ ก็จะเหลือเป็น 9,000 และบันทึกด้านเครดิตนะคะ ก็จะมีเป็นสินค้าคงเหลือต้นงวด 10,000 บาท ซื้อสินค้า 7,000 บาทค่ะ เดือนธันวาคมที่ 31 นะคะ อันนี้จะบันทึกกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ จะบันทึกด้านเดบิตเป็นกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินจำนวน 3,000 บาท อันนี้ จะได้มาจาก ขายสินค้าผ่อนชำระคูณกับอัตรากำไรค่ะ ก็จะได้เป็น 3,000 และด้านเครดิตนะคะ ก็จะมีเป็น บันทึก รายการ กำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระรอตัดบัญชีค่ะ อันนี้บันทึกกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้นะคะ ก็จะ บันทึกด้านเดบิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระรอตัดบัญชี 1,200 บาท อันนี้จะได้มาจาก นำจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้คูณกับอัตรากำไรค่ะ ด้านเครดิตนะคะ จะบันทึกกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินค่ะจำนวน 1,200 บาท บันทึก รายการปิดบัญชีนะคะ เดบิตขายสินค้าผ่อนชำระจำนวน 12,000 บาท เครดิตต้นทุนขายผ่อนชำระ 9,000 บาทค่ะ เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินจำนวน 1,800 บาท อันนี้จะได้มาจาก การนำ ผลต่างทางด้านเดบิตมาลบกับผลต่างทางด้านเครดิตนะคะ จะได้เป็น 1,200 บาทค่ะ
บันทึกบัญชีสินค้าแบบต่อเนื่องค่ะ กรณีมีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ บันทึกรายการขายผ่อนชำระนะคะ ก็จะบันทึกกรณีไม่มีเงินวางเริ่มแรกนะคะ ก็จะเดบิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระเครดิต ขายสินค้าผ่อนชำระภาษีที่ยังไม่ถึงกำหนดค่ะ กรณีที่มีเงินวางเริ่มแรกนะคะ ก็จะเดบิตเงินสด เดบิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระ เครดิตขายสินค้าผ่อนชำระค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ จะเป็นบันทึกต้นทุนขายผ่อนชำระค่ะ ก็จะเดบิตต้นทุนขายผ่อนชำระเครดิตสินค้าคงเหลือค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ จะเป็นบันทึกกำไรขั้นต้นขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินค่ะ ก็จะเดบิตกำไรขั้นต้นขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงิน เครดิตกำไรขั้นต้นขายผ่อนชำระรอตัดบัญชีค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ จะเป็นบันทึกการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ค่ะ ก็จะเดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ จะบันทึกภาษีขายที่ไม่ถึงกำหนดค่ะ ก็จะเดบิตภาษีขายที่ยังไม่ถึงกำหนดเครดิตภาษีขาย ขั้นตอนที่6นะคะ จะบันทึกการจ่ายค่าใช้จ่ายในการขายผ่อนชำระค่ะ ก็จะเดบิตค่าใช้จ่ายในการขายผ่อนชำระ เดบิตภาษีซื้อ เครดิตเงินสดค่ะ ขั้นตอนที่7นะคะ จะบันทึกกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้ค่ะ ก็จะเดบิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระรอตัดบัญชี เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินค่ะ ขั้นตอนที่8นะคะ จะเป็นบันทึกรายการปิดบัญชีจากการขายผ่อนชำระณวันสิ้นงวดค่ะ ก็จะเดบิตขายสินค้าผ่อนชำระ เครดิตต้นทุนขายผ่อนชำระ เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงิน เครดิตกำไรขาดทุน โดยเอาผลต่างระหว่างด้านเดบิตและเครดิตค่ะ ขั้นตอนนะคะ จะบันทึกรายการปิดบัญชีภาษีซื้อและภาษีขายณวันสิ้นเดือนค่ะ ก็กรณีภาษี ซื้อมากกว่าภาษีขายนะคะ กิจการจะขอคืนภาษีหรือขอเครดิตภาษีในเดือนถัดไป ก็จะเดบิตภาษีซื้อ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เครดิตภาษีซื้อ แล้วก็เดบิตลูกหนี้กรมสรรพากร เครดิตภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ กรณีภาษีซื้อน้อยกว่าภาษีขายนะคะ กิจการจะต้องชำระคืนค่ะ ก็จะเดบิตภาษีซื้อ เครดิตภาษี เดบิตภาษีขาย เครดิตภาษีซื้อ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เดบิตภาษีมูลค่าเพิ่ม เครดิตเจ้าหนี้กรมสรรพากร
ไปเป็นตัวอย่างที่เรายกมานะคะ โจทย์จะกำหนดมาให้เป็นรายการค้าบริษัท แม็กแพงกิ้งจำกัดระหว่างปี 25X1 ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 1 นะคะ ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ 60,000 บาท และมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ค่ะ เดือนมีนาวันที่ 20 นะคะ ค่าจ่ายค่าขนส่งเข้า 1,000 บาท วันที่ 12 นะคะ กรกฎาคมขายสินค้าผ่อนชำระราคา 99,900 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ค่ะ ต้นทุนสินค้าขายนะคะ 64,935 บาทค่ะ ไม่มีเงินวางเริ่มแรกหรือว่าเงินดาวน์นะคะ กำหนดให้ผู้ซื้อผ่อนชำระทั้งหมด 9 งวดค่ะ เริ่มงวดแรกวันที่ 15 สิงหาคม 25x1 เดือนธันวาคมวันที่ 20 นะคะ ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ 15,000 บาท และภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ค่ะ
รายการคำนวณอัตรากำไรขั้นต้นเราจะมีการสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไป บันทึกรายการในสมุดบัญชีในวันทั่วไปนะคะ ก็จะบันทึกเป็นรายการ เดบิตสินค้าคงเหลือ 60,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ ภาษีซื้อตัวนี้จะนำ 60,000 บาท ไปคูณกับอีก 7% ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 4,200 บาทค่ะ และบันทึกด้านเครดิตนะคะ จะเป็นเจ้าหนี้การค้า 64,200 บาทค่ะ
อันนี้แบบตัวอย่างที่2นะคะที่เรากำหนดมาให้ อันนี้จะมีภาษีแล้วก็บันทึกแบบต่อเนื่องนะคะ สูตรการหาอัตรากำไรขั้นต้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะเป็นอัตรากำไรเท่ากับกำไรขั้นต้นคูณด้วย100 บาท แล้วก็หารด้วยขายผ่อนชำระนะคะ แต่ในที่นี้เขาก็กำหนดมาให้ว่ามีขายผ่อนชำระเท่าไหร่ แล้วก็ต้นทุนขายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นำขายสินค้าผ่อนชำระก็คือ 99,900 บาท มาลบกับอีกต้นทุนขายก็คือ 64,935 จากนั้นก็นำมาคูณด้วย100 ค่ะ เราก็ทำการลบให้เสร็จก่อนนะคะ จากนั้นก็จะได้เป็น 34,965 บาท เราก็นำมา คูณกับอีก100นะคะ เราก็จะได้เป็น 3.965 นะคะ มาคูณกับอีก100ก็จะได้จำนวนเท่านี้นะคะ เป็น 3,496,500 นะคะ แล้วก็เอามาหารกับอีก 99,900 ค่ะ ก็จะได้เป็นทั้งหมด 35% นะคะ
ในสมุดบัญชีในวันทั่วไปนะคะ ก็จะบันทึกเป็นรายการ เดบิตสินค้าคงเหลือ 60,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ ภาษีซื้อตัวนี้จะนำ 60,000 บาท ไปคูณกับอีก 7% ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 4,200 บาทค่ะ และบันทึกด้านเครดิตนะคะ จะเป็นเจ้าหนี้การค้า 64,200 บาทค่ะ เดือนมีนาวันที่ 20 นะคะ สินค้าคงเหลือด้านเดบิต 1,000 บาท เงินสดเครดิต 1,000 บาท จะบันทึกการ จ่ายค่าขนส่งเข้าค่ะ วันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ บันทึกการขายผ่อนชำระรับเงินวางเริ่มแรกก็คือลูกหนี้ขายผ่อนชำระ อยู่ที่ 106,893 บาท อันนี้จะได้มาจากการขายสินค้าผ่อนชำระจำนวน 99,900 ทางด้านเครดิตนะคะ มาบวกกับภาษีที่ยังไม่ถึงกำหนดนะคะจำนวน 6,993 บาท อันนี้ก็คือเราจะนำ 99,900 ตัวนี้มาคูณกับ 7% ค่ะ ก็จะได้เป็น 6,993 แล้วนำมาบวกกันจะได้เป็น 106,893 บาทค่ะ อันนี้บันทึกต้นทุนขายผ่อนชำระนะคะ ต้นทุนขายผ่อนชำระจะมียอดทางเดบิตเป็น 64,935 บาทค่ะ และทางด้านเครดิตนะคะ สินค้าคงเหลือ 64,935 บาทค่ะ วันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ บันทึกกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ด้านเดบิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนที่ยังไม่ได้รับเงินจำนวน 34,965 บาท อันนี้จะได้มาจาก นำขายสินค้าผ่อนชำระลบต้นทุนขายค่ะ บันทึกด้านเครดิตนะคะกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระเราตัดบัญชีก็จะบันทึกเป็น 34,965 บาทค่ะ วันที่ 15 สิงหาคมนะคะ บันทึกการรับชำระหนี้งวดแรกนะคะ ก็จะบันทึกเป็นเงินสด 11,877 บาท ลูกหนี้ขายผ่อนชำระด้านเครดิตนะคะ 11,877 บาท อันนี้จะได้มาจากการนำขายสินค้าผ่อนชำระลบกับเงินวางเริ่มแรกนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนงวดค่ะ วันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ภาษีที่ยังไม่ถึงกำหนดก็คือเราจะนำลูกหนี้ขายผ่อนชำระ มาคูณกับ 7% แล้วหารด้วย 107 ค่ะ ก็จะได้เป็นภาษีขาย วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ บันทึก งวดที่ 2 การรับชำระหนี้นะคะ ด้านเดบิตเงินสด 11,877 บาท ด้านเครดิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระ 11,877 บาทค่ะ และบันทึกภาษีที่ยังไม่ได้ถึงกำหนด ก็คือนำยอดลูกหนี้ขายผ่อนชำระอันนี้มาคูณกับ 7% เหมือนครั้งที่แล้วเลยค่ะทำเป็นทั้งหมด 3 งวดนั่นนี้นะคะ อันนี้จะบันทึกกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนที่ถือเป็นรายได้นะคะ ด้านเดบิตจะบันทึกเป็นกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระเราตัดบัญชียอด 19,425 บาท อันนี้จะได้มาจาก ผลต่างจำนวนเงินที่เก็บได้จากลูกหนี้แล้วก็คูณอัตรากำไรนะคะ ก็จะได้เป็นยอดอันนี้ และบันทึกด้านเครดิตเป็นกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินค่ะ บันทึกรายการปิดบัญชีเกี่ยวกับรายการขายผ่อนชำระนะคะ ก็จะมีด้านเดบิตเป็นขายผ่อนชำระ 99,900 บาท ต้นทุนขายผ่อนชำระทางด้านเครดิตนะคะ 64,935 กำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ด้านเครดิต 15,540 อันนี้จะได้มาจาก ผลต่างทางด้านเดบิตลบกับทางด้านเครดิตนะคะ กำไรขาดทุนนะคะ ทางด้านเครดิตก็จะเป็น 19,425 อันนี้จะได้มาจากการนำขายสินค้าผ่อนชำระการปิดบัญชี อันนี้ด้านเดบิตมาลบกับด้านเครดิตทั้งหมดค่ะ ก็จะได้เป็นจำนวน 19,425 วันที่ 20 เดือนธันวานะคะ บันทึกการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ สินค้าคงเหลือ 15,000 บาท ภาษีซื้อ 1,050 บาท อันนี้จะได้มาจากการนำสินค้าคงเหลือมาคูณกับ 10% ค่ะ ก็จะได้เป็น 1,050 บันทึกเจ้าหนี้การค้าด้านเครดิตค่ะ คือนำยอดทางด้านเดบิตมารวมกันก็จะได้เป็น 16,050 บาท วันที่ 31 นะคะ ขายภาษีขายก็จะได้มาจาก ยอดที่แล้วที่เราคำนวณเอาไว้ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม 273 บาท และภาษีซื้อทางด้านเครดิตนะคะ 1,050 บาท บันทึก รายการปิดบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็นลูกหนี้กรมสรรพากร 273 บาท ด้านเครดิต ภาษีมูลค่าเพิ่ม 273 บาทค่ะ
ณีระยะเวลาผ่อนชำระเกินกว่ารอบระยะเวลาบัญชีค่ะ การเช่าซื้อและการ ขายผ่อนชำระนะคะ มักจะมีระยะเวลาการผ่อนชำระนานค่ะ ก็จะ แบ่งแยกออกก็จะกิจการก็จะแยกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการขายผ่อนชำระแต่ละปีนะคะ ออกจากกันได้แก่ 1. บัญชีลูกหนี้ขายผ่อนชำระ แล้วก็ 2 บัญชีกำไรขาดขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระรอตัดบัญชีค่ะ แล้วการสำหรับการโอนกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ถือเป็นรายได้ของปีนั้นนะคะ ก็จะบันทึกดังนี้ค่ะ เดบิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระรอตัดบัญชี เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงิน บัญชีกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ จะถูกปิดไปในวันสิ้นงวดบัญชีแรกที่มีการขายสินค้าไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อถึงวันสิ้นงวดบัญชีกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระปีก่อนที่ได้รับเงินนะคะ ก็จะถูกปิดค่ะ ก็จะเดบิตขายสินค้าผ่อนชำระ เครดิตต้นทุนขายสินค้าผ่อนชำระ เครดิตกำไรขั้นต้นจากการขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงิน เครดิตกำไรขาดทุน และ กำไรขาดทุนนะคะ ได้มาจากผลต่างระหว่างด้านเดบิตและเครดิต